มาก็พี่มีน้องๆบอกว่าพี่กล้วยครับมีสัตว์เลี้ยงหรือว่าแบบรูปปั้นใหม่มาอีกแล้วทุกคนครับเป็นรูปปั้นโซนิก the Hedgehog นะทุกคนนะครับอยู่ในบ้านนะทุกคนครับรีวิวดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับ <laughs> จำได้เพิ่งรีวิวตัวของคาฟก้าไปไม่ใช่หรอกับตัวของ Skibidi อันนี้มา <laughs> โอเคพอดีมีเหรียญพอดีทุกคนนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ได้ทุกคนนะอ่ะทุกคนจากนั้นเราไม่รอช้าแต่ขออนุญาตจัดมาเลยแล้วกันทุกคนครับกับ สามหมื่นหกพัน ตรงนี้เหมือนเดิมนะทุกคนครับกับ Sonic the Hedgehog นะทุกคนครับ Let's go กันเลยนะฮะ นี่ดูดิว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนครับผมคิดว่าตัวน่าจะขนาดพอๆกับคาฟก้านะหรือว่าตัวของไคจูหมายเลขแปดนะไปงั้นเราไปลองดูเลยคนนะ Let's go กันเลยขออนุญาตรัดเลยแล้วกันนะอ่าไหนมา มานะครับ อ้าวโอ้ยลืมไปมันต้องก่อสร้างก่อนลืมตลอดเลยอะ <laughs> ไม่ได้สร้างนานไงลืมแล้วเนี่ยว่ามันต้องก่อสร้างก่อนนะอ่ะเราเข้าไปสร้างทุกคนเข้าไปที่ตัวของเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็เลื่อนมาตรงฝั่งของรูปปั้นนะ นี่อุ้ย เอาจริงตัวใหญ่อะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นโซนิกไงนึกว่าจะตัวแบบว่าเล็กกว่าคาฟก้านะครับอ่ะเราขอวางนี้เลยกันเนาะตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับนี่เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราไปสร้างก่อนเลยก่อนนะ let's go เลย อ่ะทุกคนนะระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเรารอทุกคนครับว่ามันเป็นยังไงนะเนี่ยคือเป็นรูปปั้นเก่าทุกคนครับที่ผมได้สร้างเอาไว้มันเป็นของ Transformer นะเป็นของ Collab นะฮะแล้วก็ Skibidi แล้วก็เป็นตัวของ Kafka นะฮะแล้วก็ตอนนี้จะเป็นของ Sonic มาใหม่นะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงก็แล้วกันนะทุกคนครับตอนนี้ก็รอนะจ๊ะ
A few moments later.
โอเคสิ่งก่อสร้างรับการอนุมัติแล้วเราก็กดเข้าอีกรอบเลยแล้วกันทางงานนะจ๊ะ มาแล้วนี่ทุกคนนะครับเนี่ย มาแล้วนะครับอุ้ยโซนิกเท่นะพี่ผมผมแอบชอบโซนิกว่ะโซนิกมันตัวเพราะว่าตัวมันพอๆกับคาฟก้านะเพราะว่าคาฟก้านี่เป็นแบบตัวคนไงผมคิดว่ามันน่าจะตัวเล็กกว่านี้แต่ว่าโซนิกก็คือถ้าเทียบกันก็คือตัวใหญ่นะเป็นขนาดมาตรฐานนะเพราะว่าขนาดเท่ากับสัตว์เลี้ยงเลยนะเพราะปกติสัตว์เลี้ยงมันก็ตัวเท่านี้เนาะอุ้ยตัวใหญ่นะเนี่ยถ้าพูดถึงตัวใหญ่นะผมว่าตัวใหญ่นะใช้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นขนาดแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนาะถ้าเทียบกับคนแล้วนะโอเคเลยนะก็ประมาณนี้กันสำหรับรูปปั้นของโซนิกทุกคนนะครับใครอยากเห็นขนาดจริงนะทุกคนครับสามารถมาดูได้ทุกคนนะครับก็ก็นี่ทุกคนนะครับเลข ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ ทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้ทุกคนนะครับอยู่ที่บ้าน kluayman เนาะสามารถเข้ามาเช็คได้เลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวของ Skibidi นะครับตัวของคาฟก้าทุกคนนะหรือว่าตัวของโซนิกก็สามารถมาดูขนาดจริงได้เลยนะทุกคนนะอันนี้ผมตั้งไว้ให้ดูแล้วนะจ๊ะก็ลองไปดูกันก็แล้วกันนะทุกคนนี่นะครับโซนิคคุง เทเชียว วู้ฮู้